ทิดเจมส์นี้เป็นบวชพระเมื่อปีหก
สามครับหกสาม
หกสามนะหกสามทิดเจมส์ทิดปาล์มอยู่ที่นั่งแถวแรกคนที่หนึ่งคนที่สองนี่เป็นทิดที่บวชมาพรรษาหนึ่งแล้วก็สึกไปแล้วก็กลับมาบ่อยๆเป็นคู่เพื่อนที่น่ารักนะพี่ทิดที่น่ารักกลับมาปฏิบัติธรรมเรื่อยๆธุดงค์ก็ไปด้วยกันเมื่อสักครู่นี้แล้วก็ชวนแม่ชวนครอบครัวมาปฏิบัติธรรมรุ่นนั้นมีอยู่สี่ท่านนะที่บวช แล้วก็มีหลวงพ่อรูปหนึ่งแต่เหลือรูปหนึ่งคือครูบาเปา ตัวท้วมๆกลมๆหน่อยโยมก็จะเห็นหรอกนั่งอยู่แถวท้ายๆนะ ยังไม่สึกรุ่นเดียวกันนี่ก็น่ารักเหมือนกันขยันทำการทำงานขยันทำความเพียร มาให้กำลังใจกันอยู่เรื่อยๆลองมาฟังนะทิศเก่ามาปฏิบัติธรรมได้ประโยชน์อะไรอาจจะเกินรวมๆสักน้อยว่าจากการมาบวชที่นี่ปฏิบัติธรรมที่นี่ได้ประโยชน์อะไรเปลี่ยนแปลงชีวิตยังไง
ขอ น้อมกราบองค์หลวงตาด้วยความบูชาอย่างสูงสุดครับ กราบนมัสการ ครูบาอาจารย์ ทุกท่านทุกรูปนะครับ นมัสการคุณแม่ชีแล้วก็สวัสดีญาติธรรมทุกท่านครับ ก็ที่ ชื่อเจมส์นะครับ บวชเมื่อปีหกสาม บวชอยู่หกเดือน ทีแรกก็ว่าจะบวชแค่สามเดือนแต่ว่า องค์หลวงตาก็เหมือนมีอุบายมีอะไร ลากเราไป ลากไปจังหวัดเลยเดือนนึงไปเชียงใหม่อีกเดือนนึงคือไม่ได้กลับวัดเลยก็เลยไม่มีโอกาสเลยก็ก็ได้มาก็คือได้บวชนานถือเป็น ถือเป็นโชคดีถือเป็นบุญบุญของผมที่ได้บวชได้ปฏิบัติที่วัดนี้ ก็ที่ที่กลับมาปฏิบัติเรื่อยเพราะว่า เราเห็นการเปลี่ยนแปลงของตัวเองเห็นว่า เห็นการหลงโลก หลงเข้าไปใน กิเลส คือแต่ก่อนก่อนที่จะบวชเป็นคนที่ ติดเพื่อน คือเพื่อนชวนไปไหนก็ไปหมดนะครับไป ไปดื่มไป อะไรอย่างเงี้ยไปกินเหล้าไปอะไรเงี้ยคือไปหมดไม่ ไม่ค่อยจะกลับบ้านอะไป คือติดเพื่อนติดเที่ยวติดทุกอย่าง แล้วทีนี้ คือ เพราะว่าโควิดเนี่ยเลยได้ได้มีโอกาสมาบวชเพราะว่าที่บ้านทำเป็น พวกห้องพักเหมือน Airbnb ทำอะไรพวกนี้ครับให้คนจีนให้คนต่างชาติมาพัก ทีนี้พอโควิดเขาปิดประเทศก็เลย ได้มาบวช มาก็มาถึงก็ คือถ้าจะบวชที่วัดป่าโสมพนัสเนี่ยต้อง ต้องผ่านคอร์สก่อน เราก็เลยมาช่วงคอร์สเข้าพรรษาพอดี มาก็ ไม่รู้อะไรเลยครับ ไม่รู้ว่าต้องสอบเข้าด้วยซ้ำ ก็ มาถึงก็ท่องเลยท่อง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 แล้วก็โอเคส สอบผ่าน แล้วก็ได้มาปฏิบัติ ก็งงครับ งง งงที่มา เออ ไม่รู้จักมาก่อน ไม่ ไม่รู้จักการปฏิบัติวิธีนี้ ว่า เออ ยก ยกไม้ยกมือสร้างจังหวะอะไรอย่างเงี้ย เออ มัน มันให้สติยังไงเหรออะไรเงี้ย แต่ก็ คือเราก็ไม่มี เขาเรียกว่า ไม่มีการต่อต้าน ไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีแบบ bias อะไรพวกนี้ ก็คือ ครูบาอาจารย์ท่านสอน เราก็ทำตาม ทำไปเรื่อยๆ คอร์สแรกนั้น สองวันแรกนี่คือทรมานมากๆ เพราะว่า อย่างของ เพื่อนๆญาติธรรมที่มารอบนี้คือได้นั่งแค่วันเดียว แต่ว่า ของผมนี่ นั่งอยู่สองวันเต็มๆ นั่งในโบสถ์ เมื่อยมาก คือ เมื่อยก็เมื่อยนะ ง่วงก็ง่วง แต่ก็ ก็ฝืนจนวันที่สาม วันที่สามเรา พระอาจารย์ให้ออกมาเดินที่สวนไผ่ตรงนี้ครับ ครั้งแรกเลย ก็เลยแบบเออดีใจ ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้นั่งแล้วอ่ะ เออ เราแบบอยากเดินอ่ะ มีจิตใจที่แบบ เออ เดินดีกว่า ชอบเดิน ไม่ชอบนั่งพับเพียบ ทีนี้ก็เดิน ช่วงเช้าก็ไม่มีอะไรครับ ช่วงบ่าย ช่วงบ่ายเนี่ยคือ มี ญาติธรรมท่านหนึ่งบอกว่า อยู่ อยู่ดีๆท่านก็มาบอกนะ บอกว่า เดินเลยนะ ไม่ต้องนั่ง อยู่ดีๆท่านก็มาบอกอย่างนี้ ผมก็ อ๋อ ได้ครับ ได้ครับ ก็เดินไปเดินไปเดินมา จนแบบ มันง่วงแบบง่วงสุดๆแล้ว ง่วง ไม่เคยง่วงขนาดนี้มาก่อนในชีวิต เพราะว่าปกติถ้าเราง่วงเราก็จะนอน แต่นี่คือง่วงแล้วเราไม่ได้นอนก็ต้องเดิน แล้วก็ไปรับปาก ท่านไว้แล้วว่า เออ ไม่นั่ง ก็เดินทีนี้เดิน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  เราก็จับตัวรู้ไปเรื่อยๆ ยังไงก็ไม่นั่ง แต่ว่าจังหวะที่ มันสุดๆแล้วจริงๆ เราเห็นเป็นแบบว่า เป็นก้อนดำๆข้างใน แล้วก็มันเหมือนแยกออกมาจากก้อนสีขาวๆ แล้วอยู่ดีมันก็ หลุดง่วงพั่วสว่าง คือตอนนั้นคือแบบ เอ้ย งงมากนะ ว่า ศาสนาพุทธมีอย่างนี้ด้วยเหรอ แต่ก่อนคิดว่าแบบ เออ แค่ แค่ไหว้พระสวดมนต์อะไรธรรมดา ไม่ได้ ไม่รู้เรื่องการแบบว่า พ้นทุกข์เหมือน เหมือนตอนนี้นะครับ คือ จังหวะนั้นคือเราแบบ ตกใจอ่ะ แบบ มอง คือเราอยู่ อยู่ทางเดินจงกรมแบบหลังๆแล้วอะ แต่ว่า ทางเดินจงกรมอีกฝั่งหนึ่งที่อยู่ไกลๆเลยอ่ะเอ้ยเรากลับเห็นพระท่านเดินจงกรมอยู่แบบหน้าท่านชัดมากอ่ะเรา เอ้ยมันเราเป็นอะไรเนี่ยปกติมันไม่ไม่เคยเป็นอย่างนี้ ก็ คอร์สแรกก็จะได้ได้ประมาณนี้ครับได้แบบเออไม่ง่วงละ หลังจากนั้นก็เดินแบบ เดินสบายคือ คือมันเบาจนแบบเออเห็นเห็นครูบาเดินข้างๆข้างๆเราเงี้ยเราแบบเอ้ยอยากไปแข่งเลยอะแข่งกับครูครูบาท่าน ว่าเออดูสิใครจะ ใครจะนั่งก่อนกัน อืมเราเดินแบบคือถ้ามันมีอารมณ์แบบนี้มันจะเดินเดินง่ายเดินแบบเดินไม่ปวดเลย หลังจากนั้นก็ได้มาบวชเข้ามา พอบวชเสร็จทีนี้จะมีการเขาเรียกว่าเก็บอารมณ์ เก็บอารมณ์คือ พระเนี่ยไม่ต้องมาทำวัดคือตื่นมาก็คือตีสามเดินจงกรมแล้วแต่แล้วแต่ท่านบางบางท่านก็ตีสอง แต่ แต่ผมตีสาม ตีสามก็เดินเดินอย่างเดียวนะเป็นคนไม่ชอบนั่ง ตกวันหนึ่งก็น่าจะสิบหก สิบเจ็ดชั่วโมงเดินอย่างเดียว แล้วก็ ก็เดินไปอย่างนั้นจนจนมารู้ว่า นี่เราทุกข์เพราะความคิดนะแบบ ความคิดมันเข้ามาเข้ามาเข้ามาตลอด ไม่มีไม่มีเวลาแบบให้สติมันได้ไปคั่นเลยมันคั่นนิดแป๊บนึงความคิดเข้ามาอีกแล้ว ทีนี้มัน พอหมดหมดวันน่ะเราแบบเอ้ยมันทุกข์สุดๆขนาดนี้เลยเหรอความคิดเพิ่งรู้มาก่อนปกติจะตามตลอด เพิ่งรู้ว่าเออมันสวนได้นะความคิดตัวเองเนี่ยเราเห็นได้นะ ปกติคิดว่าคิดว่าเป็นเรานะแต่พอมาเห็นอย่างนี้แบบเออมันก็แค่ความคิดอะ ก็เก็บอารมณ์มาสักประมาณจำวันไม่ได้ว่าวันที่เท่าไหร่นะครับแต่ว่า พอ พอตัวสติเราเริ่มเริ่มเริ่มสะสมมาเรื่อยๆ พอมันคิดอะอยู่ดีๆวันหนึ่งอะมัน มันเหมือนมัน ตัดให้เลยมันแบบเหมือนมันเหมือนสติมาชนกับความคิดอะ ทีนี้มันก็โล่งแบบเอ้าในหัวเราไม่มีความคิดเลยเหรอมันได้ด้วยเหรอ ก็แปลกใจ หลังจากนั้นก็ พอมันโล่งเสร็จเราก็ ทำมาอีกสักหน่อยนึง มันก็จะเห็น เป็น ทีนี้ความคิดมันยังไม่ทัน ไม่ทันเป็นรูปเป็นร่างเลยครับมันเพิ่งแบบขึ้นมาเป็นแบบอะไรขมุกขมัวดำๆข้างในใจเราอย่างเงี้ยอยู่ดีๆสติมันก็มาชนอีกรอบนึงปั้ง แล้วก็เอ้าหายไปละ หายไปไหน ก็งงงงงงกับ งงกับเออวิธีนี้คือ คือใช่อ่ะถูกทางแบบ เนี่ยทางทางที่เราจะพ้นทุกข์ได้พ้นจากความคิดเนี่ยคือ คือทางนี้แหละ แล้วก็เก็บอารมณ์เรื่อยมานะครับ คือ ในระหว่างหกเดือนที่ผมบวชเนี่ย หลวงตาท่านจะให้ทำงานเก็บอารมณ์ ทำงาน ทำคอร์ส เก็บอารมณ์ ตลอด ตลอดเลย เลยได้มีโอกาสแบบ ปฏิบัติแบบเต็มที่ คือว่าเก็บอารมณ์ทีนึงก็สิบห้าวัน มันก็นานพอที่จะ สะสมแบบความว่างของจิต สติ สติเราจะมีกำลังมากขึ้น ทีนี้มันมีช่วงที่เดินแบบ เดินหนักๆเลย เวทนามันจะเยอะครับ หัวเข่าอะไรเงี้ยจะปวด ปวดจนมีความคิดว่า ปกติเราจะไม่นั่งนะ เรา เราอยากนั่งแล้วอะ เราแบบมันจะไม่ไหวแล้วอะ แต่ว่า ฝืนคำเดียวเลย ฝืน ไม่ฝืน ไม่ฝืนก็ไม่ฟื้น อยู่ดีๆมัน มันโล่งขึ้นมาแบบ เอ้า เออ เราหลุดจากเวทนานี้ได้ด้วยนะ แล้วก็เดินแบบสบายเหมือนแบบ ไม่มีปวด ไม่มีอะไรเลย เดินอีกหลายชั่วโมงเลยครับ แล้วก็ มาเรื่อยๆ ปฏิบัติมาเรื่อยๆ ก็จะเจอ ทำความเพียรอยู่ครับ ตอนนั้นไม่ ไม่ได้เก็บอารมณ์ ก็เดินจงกรม เดินไปเดินมา เดินในแดนสองที่ ที่เมื่อวานไป ไปเดิน เดิน เดินจงกรมหมู่กันตอนเย็นนะครับ ก็เดินตรงสวนมะค่า ทีนี้ มันมีความรู้สึกว่า ตอนเย็นๆแล้ว ใกล้ ใกล้จะตีระฆัง ใกล้จะห้าโมงแล้ว มีความรู้สึก มันมีเสียงแบบ หูเรามันชัดผิดปกติอ่ะ อืม แล้วก็ ได้ยิน ได้ยิน เหมือนจะมีครูบาท่านมาส่งน้ำปานะให้กับพระที่เก็บอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วมันจะมี จะมีพวกแบบน้ำปานะที่เหลืออยู่ก้น ก้น ก้น เขาเรียกว่าอะไร กาน้ำอะครับ คือแวบแรกมันมีความอยากอะ ความอยากมันขึ้นมา เอ้ย เหมือน เหมือนเราหิวอะ เพราะว่าที่วัดกินแค่มื้อเดียว เรา เราจะมีปัญหาเรื่องกิน กิน มีปัญหาเรื่องกินบ้าง ทีนี้ เอ้า พอได้ยินคำนี้ปุ๊บอะ มันแบบ วาบขึ้นมาทั้งตัวเลย แล้วก็ ว่าความอยากมันหายไปไหนแล้ว แล้วก็ หลังจากนั้นระฆังก็ดัง เราก็ไป ไปอาบน้ำ ตอนนั้นไปอาบน้ำ เตรียมตัวขึ้นทำวัดทำศาลา แต่พอจังหวะอาบน้ำเนี่ย เรางงว่า ปกติเราอาบน้ำเราไม่ได้รู้สึกขนาดนี้นะ ไม่รู้สึกแบบ เอ้ย น้ำมันไหลผ่าน หัวลงมาหน้าลงมาตัวลงมาขาอะไรเงี้ย เอานี่มันชัดแบบ ชัดมากอะ เราก็ ชอบอะคือเออเราติดอันเนี้ยเราแบบไม่เคยเจอ อยากให้มันเป็นอีก มันดีดีมากๆเลยตั้ง มันเหมือนแบบ มันเย็นมันสบายภาวะนี้นะครับแล้วก็ ทำอะไรเรารู้สึกตัวไปหมด ทั้งแบบปกติ เราใส่ สบงใส่อังสะอะไรอย่างเงี้ยใส่จีวร มันไม่ได้รู้สึกเต็มร้อยขนาดนี้มันแบบเฮ้ยมันรู้สึกเต็มร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์มากๆครับชอบมากแล้วก็ สักพักหนึ่งมันก็หายไป มันไม่เที่ยง หลังจากนั้นก็ ก็มาเข้าคอร์สพอสึกไปแล้วก็ได้มาเข้าคอร์สอีกนะครับมาเข้าคอร์ส คอร์สอะไรคอร์สออกพรรษา อันนั้น ไม่ไม่ไม่มีอะไร แล้วก็จนได้มาเข้าคอร์สอันนี้ต่อเป็นคอร์สที่สามในเพศฆราวาสนะครับ ก็ เหมือน จริงๆในชีวิตประจำวันเราใช้ชีวิตแบบรู้สึกตัวมาตลอด ตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มบวชนะครับรู้สึกตัว เรื่อยๆจะทำอะไร กลับมาระลึกรู้ตลอด จน เนี่ยมาเข้าคอร์ส เข้าคอร์สก็วันที่หนึ่งเนี่ย เดินจงกรมความคิดก็เยอะนะครับเยอะ สอง สาม สี่มันค่อยๆคลายลงเรื่อยๆมันดีขึ้นทุกวัน แล้วก็วันที่ห้าก็น้อยลงไปอีกวันที่หก วันที่หกเนี่ย กินเยอะ ทีนี้ ตัว พอกินกินกลางวันเยอะเนี่ยมันก็ง่วง ง่วงแล้วก็มาปนกับความคิดอีกมันยิ่งแบบตะลุมบอลกันไปใหญ่ทีนี้พอ พอเราฝืนไปเยอะๆเนี่ย ตัวสติมันเหมือนแบบมาผ่ากลางระหว่างความง่วงกับความคิดเลยครับ มันก็แบบ ตรงหัวแบบ มันวาบลงมาถึงข้างล่างเลยครับแล้วก็ รู้สึกไปหมดแล้วก็มาเช็คเช็คดูเอ้ยกระพริบตาเออรู้สึกชัด มือเท้ารู้สึกชัดหมดเลยลมหายใจคือน้ำลาย ทีนี้ เราก็มาเดินไปเรื่อยๆเพราะว่าพอ พอได้ประมาณนี้แล้วมันแบบมันเดินเบาแล้วครับ มันไม่มีความคิดเข้ามาเลยเราดูเดินดูเดินดู สักพักหนึ่งมันเหมือนแบบ มันเหมือน มีรูปต้นไม้ขึ้นมา อ๋อ จิตมันไปห่วงต้นไม้เราเพิ่งปลูกก่อนที่จะมา ก่อนที่จะมาเข้าคอร์สเนี่ยเป็นต้นเล็กๆอยู่เลย เป็นต้นมะละกอต้นเล็กๆมันขึ้นมาเห็นแล้ว มันพยายามจะแบบ เหมือนจะสร้างอะไรมันก็ได้ให้เราแบบหลุดออกจากสติเนี่ย พยายามจะหลอกเราอะ เราก็โอเคเห็นละ เห็นแล้วพอมาจับตัวรู้มันก็มันก็หายไป อะไรขึ้นมามันเหมือนแบบมันจะมีพยายามอะไรขึ้นมาตลอดนะแต่มันไม่กล้าขึ้นมาพวกความคิดอะพอสติเราดีมันจะ มันจะเหมือนแบบ มันกลัวมันกลัวเราจะรู้อะ เออว่าเราเราเห็นนะความคิดมัน หลังจากนั้นก็เดินไปเรื่อยๆสภาวะนี้มันก็ มันก็ค่อยๆหายไปนะครับ ก็เนี่ยอันนี้คือทำให้ เชื่อว่า ทางเนี้ย เต็มร้อยได้ เต็มร้อยได้เลยแล้วก็ ไม่มีคำถามเลยว่า ว่าจะไม่ปฏิบัติยังไงก็ต้องปฏิบัติ เราเหมือนผมไปเดี๋ยวนี้คือ ไปร้านไปกินข้าวไปร้านนั่งชิลไปกับเพื่อน เราไม่ได้อยู่กับเสียงเพลงเลยนะเราอยู่กับความรู้สึกตัวอยู่ คือเหมือน เสียงเพลงมันเข้ามาข้างในจิตใจเราไม่ได้เลยมันมันแบบมันไม่สามารถดึงจิตเราออกไปนอกกายได้เลย จนเพื่อนถามว่า มึงไม่สนุกเหรอ ก็เออ เออประมาณนี้แหละเราก็เออสนุกอยู่ แต่ว่าเรารู้ว่า เออมันก็ไม่ค่อยสนุกแล้วนะทาง ทางโลกทางที่แบบข้างนอกอะไรเงี้ยแต่ ตอนนี้ก็ได้ประมาณนี้แหละครับ ครับพระอาจารย์
เอาโมทนา